ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะต่อจากคลิปที่แล้วนั่นก็คือเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเจ้ามอเตอร์ตัวในหรือไม่ตัวนอกที่เป็นแบบ AC 2 ซ็อกเก็ต 6 สายนะครับคราวนี้เราก็จะมาต่อกันกับการตรวจเช็คของเจ้ามอเตอร์แบบ DC นะครับซึ่งแบบ DC เนี่ยเราจะเห็นว่ามันอาจจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับเท่าที่เอามาให้ดูเนี่ยนะครับวันนี้ก็คือแบบที่เราคุ้นเคยกันก็คือแบบ5สายนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์คอยล์ร้อนหรือคอยล์เย็น แบบนี้ นะครับซึ่งมี ซ็อกเก็ตเดียว แต่เป็น5สายนะครับเราดูจากตรงนี้นะครับอันนี้คือซ็อกเก็ตเขา อันนี้แบบแรกก็คือใช้ไฟ300นะฮะ ในตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะมีวงจรนะครับคล้ายๆวงจร Inverter เล็กๆอยู่ภายในของตัวมอเตอร์เองนะครับจะมี5สายนะครับไฟ300ไฟเลี้ยงวงจร15โวลต์แล้วก็ไฟปรับ speed นั่นก็คือ0ถึง6หรือถึง7โวลต์นะครับอันนี้คือ5สายที่เราคุ้นเคยกันนะคราวนี้เราลองมาดูนะครับตัวอย่างที่เอามาให้ดูนี่ก็คือเป็นของไดกิน นะของไดกินนะครับ ก็คือตัวนี้ นะไดกินตัวนี้นะครับมอเตอร์คอยล์เย็นไดกินตัวนี้เนี่ย เราสังเกตนะครับว่าตัวเนี้ยมันเป็นมอเตอร์แบบ Inverter นะครับนะแล้วก็มันมีอยู่2แบบด้วย ถ้าเราเคยผ่านหูผ่านตาเนี่ยเราจะเห็นว่ามอเตอร์แบบเนี้ยมันจะมี3สาย ถูกไหมครับถ้าเกิดเป็น Inverter ธรรมดาเนี่ยมี3สายก็คือบอร์ดภายในเนี่ยออกมาขับมอเตอร์เลยนะมอเตอร์ก็เป็นเพียงแค่มอเตอร์ที่รอสัญญาณจากแผงขับมาแล้วก็หมุนนะครับแต่คราวนี้อีกแบบหนึ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับก็คือเป็นแบบที่มี6สาย นะถ้าเราจะเห็นว่ามันมี6สายเห็นไหมครับก็คือ3สายใหญ่ แล้วก็3สายเล็ก3สายใหญ่ก็คือสายของ 3สายใหญ่ก็คือของอะไรก็ของ U V W นะครับก็คือเป็นสายคล้ายๆของมอเตอร์นั่นคือสายกำลังถ้าพูดถึงนะครับ นะ U V W และอีก3สายเล็กนี่ก็คือสายของสัญญาณป้อนกลับนะครับถ้าเราจำได้ครั้งที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องมอเตอร์ AC นะครับเรามองดูเนี่ยลักษณะมันจะเกือบจะเหมือนกันเลยแต่ต่างกันตรงที่ว่าตัวนั้นคือไฟ AC ตัวนี้คือไฟ DC นะครับแล้วตัวนี้แน่นอนครับ เวลามันหมุนเนี่ยมันก็ต้องมีสัญญาณป้อนกลับไปบอกที่แผงนะครับว่าตัวเขาเนี่ยหมุนแล้วแล้วหมุนด้วยความเร็วที่เท่าไหร่กี่รอบอะไรแบบนั้นนะครับตัวอย่างนี้ก็เป็นของไดกินนะผมไม่ทราบรุ่นเพราะว่าลืมจดไว้ คราวนี้เรามาดูนะครับว่า เริ่มการตรวจเช็คเนี่ย ถ้าเราไปเจอขึ้นรหัสนะที่เกี่ยวกับมอเตอร์ตัวใน เราก็ต้องแยกให้ออกนะครับว่า สาเหตุที่เกิดเนี่ยมันเกิดจากว่าเจ้าตัวมอเตอร์นั้นเสีย หรือว่าบอร์ดมีปัญหากันแน่นะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องตัวของมอเตอร์กันก่อนนะเรามาวัดกัน นะการตรวจเช็คก็ ไม่ยุ่งยากนะครับนะจะว่าง่ายก็ไม่ใช่แต่มันไม่ยุ่งยากก็คืออย่างแรกนะครับ วัดค่าความต้านทานนะฮะที่เราถนัดเลยวัดค่าความต้านทาน เจ้ามอเตอร์ DC ที่เป็น Inverter เนี่ย แน่นอนครับค่าความต้านทานของขดลวดทุกขด U V W ต้องมีค่าเท่ากัน ต้องมีค่าเท่ากันนะครับหรือใกล้เคียงกันที่สุด นะ จากนั้นนะครับเราวัดค่าความต้านทานเนี่ยเราได้เท่ากันนะ จากนั้นเนี่ยไอ้3สายเล็กเนี่ยนะครับ มันก็จะมีสายที่เป็นไฟเลี้ยง1สาย ground 1สายและสัญญาณ FG หรือสัญญาณป้อนกลับออกไปอีก1สายนะครับ เวลาเราวัดวิธีวัดเราก็ต้องจับ ground กับ5โวลต์จับ ground กับสัญญาณป้อนกลับนะค่าความต้านทานที่ได้จะต้องมีค่าเป็น K โอห์มหรือกิโลโอห์มขึ้นไป นะครับ อันนี้ทำความเข้าใจไว้เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวัดดูกันนะครับว่า เวลาเราวัดเนี่ยเราจะได้อะไร นะครับตอนที่วัดตอนนี้เราจะวัดค่าความต้านทานผมจะใช้เจ้ามิเตอร์แบบตัวเลขหรือมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับวัดนะเราจะได้เห็นชัดเจนว่าค่ามันเท่าไหร่แต่เวลาเราจะวัดสัญญาณป้อนกลับเนี่ย ผมก็จะใช้มิเตอร์เข็มนะเพื่อเราจะสังเกตเห็นได้ง่ายว่ามันมีสัญญาณจริงหรือไม่นะครับแล้วเราเข้าไปต่อกันถ้ามอเตอร์ปกติเราก็ต้องไปตรวจเช็คที่บอร์ดแทนนะฮะโอเคครับเราก็มาเริ่ม วัดค่าความต้านทานกันนะฮะ มิเตอร์ เราก็จะตั้งไปที่ตำแหน่งวัดค่าความต้านทานนะครับ ตอนนี้เป็นการวัดค่าความต้านทานแล้วนะครับ จัดกล้องสวยๆก่อน เราก็มาเริ่มทำการวัดนะ ดูนะครับผมจะซูมไปที่ ซ็อกเก็ต สังเกตนะครับว่าซ็อกเก็ตของเขาเนี่ยจะเป็นซ็อกเก็ตเดียว มี6สาย เห็นไหมครับก็สายที่มี U V W นั่นก็คือขาวดำและแดงแล้วก็เป็นสายสัญญาณนั่นคือดำเหลืองแล้วก็ส้มนะถ้าผมดูไม่ผิดนะตาผมมันไม่ค่อยดีฮะบอดสี เรามาวัดชุดแรกนะครับ นั่นคือชุดค่าความต้านทาน ของ ขดลวด U V W ดูนะครับว่าเราจะได้ค่าความต้านทานที่เท่ากันหรือไม่และได้เท่าไหร่ จุดแรกนะครับที่เราวัด มืออาจจะบางบ้างเล็กน้อยนะครับจุดแรก ก็จะวัดเดี๋ยวผมจิ้มอย่างนี้ดีกว่าคุณจะได้เห็นชัดๆจุดแรก นั่นคือสีขาวกับดำ เราได้เท่าไหร่ครับ ประมาณ 98 นะฮะ 98 99 ต่อไปดำกับแดง นะ 98 99 เช่นเดียวกันนะครับนะมันจะสวิงอยู่ตรงนี้มิเตอร์ตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเราดูว่าค่าที่ได้เนี่ยมันเท่ากัน จากนั้นก็เป็นขาวกับแดงนะฮะ 98 99นะแล้วไป100อะไรพวกนี้นะครับมันจะสวิงอยู่แค่นี้แหละนะครับ โอเคจุดนี้ เราได้แล้ว นะค่าความต้านทานของขดลวดของตัวเนี้ยเท่ากันนะครับ จากนั้นเราก็จะไปวัดที่ จุดสัญญาณป้อนกลับนะครับก็คือ ground กับไฟ 5 โวลต์แล้วก็ ground กับจุดที่สัญญาณป้อนกลับออกนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเข็มมิเตอร์นิดนึง เพราะว่าอันนี้มันเล็กมาก โอเคครับ เรามาวัดกันดูนะฮะว่า จุดสัญญาณป้อนกลับ เราจะวัดได้ค่าความต้านทานเท่าไหร่ จุดแรกนะครับ ดูนะครับค่าความต้านทานที่ได้เป็น K เห็นไหมครับ จุดที่2มือผมอาจจะบังนะครับนะต้องขออภัยด้วย จุดที่2เห็นไหมครับก็มีค่าเป็น K เช่นเดียวกัน นะอาจจะจิ้มไม่ค่อยถูกเพราะว่า เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยเราจะเห็นว่าค่าความต้านทานเนี่ย จะได้เป็น K นะฮะ ผมไม่ฟิกนะครับว่าได้ค่า K เท่าไหร่เท่าไหร่ แต่เราลองดูเอานะครับว่า เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูอีกทีหนึ่ง จุดแรกนะครับ ไปเข้า กับ ground เห็นไหมครับได้ค่าความต้านทานค่าหนึ่ง จุดต่อไป ground กับสัญญาณออก อันนี้ชัดเจนนะครับว่าเราได้ค่าความต้านทานเนี่ย เป็น K นะครับอย่างน้อยต้องเป็น K ขึ้นไปนะครับถ้าไม่ได้ตามนี้ถือว่ามอเตอร์ตัวเนี้ยน่าจะผิดปกติ โอเคนะครับ จากนั้น เราก็จะมาวัดนะครับซึ่งเหมือนกับที่เราวัดการตรวจเช็คของมอเตอร์ AC 6 สายเหมือนกันเลย นั่นก็คือคุณก็เพียงแค่ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับเพราะว่าที่มอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องมีไฟมาเลี้ยง คุณถึงจะวัดสัญญาณป้อนกลับได้ ไอ UVW เนี่ยมันไม่เท่าไหร่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะวัดได้ แต่ว่าถ้าคุณจะทดสอบมอเตอร์แบบนี้เนี่ยเหมือนกับมอเตอร์ AC ที่มีสัญญาณป้อนกลับเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายไฟให้กับจุดสัญญาณป้อนกลับนะครับไม่ว่าจะเป็น5โวลต์หรือ15โวลต์หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตามที่วงจรหรือตัวมอเตอร์ตัวนั้นเนี่ยเขากำหนดไว้นะครับอันนี้เราก็ จัดการนะครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้นเพื่อให้ภาคจ่ายไฟของในบอร์ดเนี่ยเอาไฟมาเลี้ยงตรงจุดที่เราจะวัดนะครับ ตอนนี้มิเตอร์ก็จะเปลี่ยนไปเป็นการวัดไฟ DC นะฮะ แล้วเรามาลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะยกเบรกเกอร์ขึ้น โอเค เรายกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับสังเกตได้ยังไงว่าเรายกเบรกเกอร์ขึ้นนั่นก็คือไฟที่บอร์ดมันกระพริบ LED ที่บอร์ดกระพริบเห็นไหมครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับ จุดแรกนะครับจุดแรกเราจะวัดไฟเลี้ยง ที่ตัว ของมอเตอร์ก่อน นั่นคือในตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะมีวงจรอาจจะเป็น Hall IC นะครับนะเพื่อที่จะไปเลี้ยงเรามาวัดไฟดูสิครับว่าได้เท่าไหร่ นะ เช่นเดิมนะมันอาจจะบางบ้างนะครับนะ จุดนี้เราได้เท่าไหร่ครับ เราได้15โวลต์นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเราจะวัดสัญญาณป้อนกลับนะครับเราก็ต้องจับสัญญาณก็คือกราวกับตัววัดสัญญาณออกเดี๋ยวผมขอจัดการตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ วิธีก็คือคุณก็จับไปนะครับที่สัญญาณตรงป้อนกลับเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นค่าโวลต์ จะเป็นค่าโวลต์อยู่ค่าหนึ่งนะครับแล้วเราก็หมุน นะครับหมุนตัวมอเตอร์อันนี้เราอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นมิเตอร์แบบ เข็ม นะน่าจะเห็นชัดกว่านะครับ ก็พอมองเห็นได้ นะครับ โอเคผมยกเบรกเกอร์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วเราลองมาวัดดู ดูใหม่นะครับ เราก็ทำการหมุนมอเตอร์จะเห็นไหมครับว่าเวลาเราหมุนเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณพันออกมาเห็นไหมครับ นะเราลองหมุนดู มันจะมี1รอบเนี่ยจะมีอยู่4ครั้งถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับนะอาจจะสังเกตเห็นหรือไม่เห็นลองดูนะครับ โอเคนะ และนี่ก็คือวิธีการเช็คมอเตอร์ นะครับที่เป็นมอเตอร์แบบ Inverter แล้วก็มีสายสัญญาณป้อนกลับด้วยนะครับคงพอจะทำความเข้าใจได้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราอาจจะมาดูเกี่ยวกับมอเตอร์5สายตัวนี้กันนะฮะ มอเตอร์5สายนะ ที่เป็น DC 5สายตัวเนี้ยนะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรามาวัดดิ แล้วก็ดูซิว่า มันปกติหรือมันดีมันเสียยังไงเพราะว่าเจ้ามอเตอร์5สายแบบนี้เนี่ยถ้าตัวมอเตอร์มันช็อตอยู่อย่าลืมนะครับว่าในตัวมันน่ะ มีวงจรนะครับมีวงจร ซึ่งขับอยู่แล้วก็มีไฟ300มาเกี่ยวข้องถ้าวงจรมันช็อตไฟ300จะวิ่งเข้าบอร์ดทันที นะครับเราจะเรียกอาการแบบนั้นว่าอาการกินบอร์ด นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ ก่อนจากไปก็ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกทุกๆท่านตลอดไปกราบขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้สวัสดี